ใต้ปีกนางเอกมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่สิบ ลมใต้ปีก ร่างทั้งร่างแทบแหลกละเอียด เพียงแค่ขยับกายเล็กน้อย มุกดาร้าวรานไปทั่วเชิงกราน เมื่อคืนคนพี่เอาแต่ใจ คลุกวงในไม่ยอมปล่อย หล่อนร้องคอแหบแห้ง โดนรักทั้งบนเตียงและในห้องน้ำ ดวงหน้าหวานแดงระเรื่อ เมื่อเผลอคิดถึงฉากวาบหวาม เหล่มองข้างกาย ไม่พบคนที่ทำให้หล่อนสะเทินอายตลอดคืน หากมีเสียงดังเล็ดลอดจากภายนอก นวิยาน่าจะทำอะไรอยู่สักอย่าง มุกดาหาเสื้อผ้าของตนแต่ไม่พบ จึงถือวิสาสะหยิบเสื้อของนวิยามาใส่แทน หลังจากอาบน้ำเสร็จ มุกดาก็พบคนพี่ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำแล้ว นวิยายิ้มมุมปาก ไล่สายตามองมุกดาที่สวมเสื้อเชิ้ตของตน หญิงสาวคว้าคนตัวเล็กกว่ามากอดไว้หลวมๆ หอมจัง แล้วจมูกโด่งก็ซุกไซไปตามแก้มนวลและลำคอให้ได้สถานไหว อืม คุณนัท หล่อนโดนช่วงชิงลมหายใจไปแล้ว หากก็เป็นไปด้วยความเต็มใจ คนพี่ทำท่าจะรุกรานมากกว่าเดิม มือเล็กผลักให้รู้สึกตัว แต่จมูกและริมฝีปากร้อนยังเกลี่ยไปทั่วกรอบหน้า เรียกพี่สิคะ เราเป็นของกันแล้วกันแล้วนะ น้ำเสียงออดอ้อนนั้นเหมือนไม่ใช่นวิยา หากพ่อแหงนหน้ามองสบตาคม กลับสะท้อนเงาตนเองอยู่ ในแววตาคู่นั้นเปล่งประกายทอแสงวิบวับ เสือสาวบัดนี้กลายร่างเป็นแมวเหมียว น่ารักไปซะแล้ว มุกดายิ้ม ทั้งขำ ทั้งเขิน พี่นัท น่ารักมาก รางวัลของความน่ารัก คือการได้รับจูบหวานๆจากคนขี้หื่น มุกดาหลอมละลายอยู่ใต้ฐานอกนวิยา ข้าวเช้าไม่ได้กิน เพราะมัวเมาดำดิ่ง อยู่กับเพลิงหวามที่ขับกล่อมในยามเช้า หล่อนเพิ่งรู้ว่านวิยานั้นอึกและถึก พาล่องลอยไปหลายครั้งก็ยังไม่หยุดพัก เกือบเที่ยงแล้วชักเริ่มหิว จึงร้องประท้วงออกไป นั่นแหละ ถึงได้มีอะไรตกถึงท้อง เสียงที่ดังเล็ดลอดเข้ามาในห้อง คือนวิยาลงมือทำอาหารเช้านั่นเอง ข้าวต้มหมูสับหอมๆ ถูกอุ่นร้อนและเสิร์ฟลงตรงหน้า มุกดามองคนพี่ทึ่งๆ ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะลงมือทำเอง และรสชาติก็ถือว่าดีมาก จนต้องเอ่ยปากชม สมัยเรียนที่บอสตันต้องทำเองทุกอย่าง ถึงจะมีเงินแต่ให้ซื้อกินบ่อยๆ ก็ไม่ไหวหรอก อีกอย่างร้านอาหารไทยที่นั่นแพงหูฉี่ แค่กะเพราหมูสับธรรมดา จานตั้งหกเจ็ดร้อยบาท และบางทีก็ทำไม่ถูกปากด้วย เลยทำเองดีกว่า ช่วงปิดเทอมไม่ได้บินกลับไทยหรอก หาทำงานพิเศษตามร้านอาหารเอา ครูพักลักจำมานะ มุกดาครางรับในลำคอ พยักหน้าหงึกงัก จากนั้นมุกดาก็เปิดปากถามนวิยาในหลายๆเรื่องที่ใคร่รู้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางนักแสดง เรื่องเรียนที่ต่างประเทศ ซึ่งคนพี่ยินดีเปิดปากเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนน้องฟังเป็นอย่างมาก เหมือนว่าได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้กันมาก และเรื่องเมื่อคืนถึงมันจะฉุกละหุกไปหน่อย ทว่านวิยานั้นไตร่ตรองมาดีแล้ว มุกดาขันอาสาล้างจาน ส่วนนวิยาเข้าไปอาบน้ำ พอทุกอย่างเสร็จก็มานั่งดูหนังด้วยกัน คนพี่กอดเอวกิ่วไม่ยอมปล่อย ทั้งมือไม้และปากยังซุกซนไต่ลามไปทั่วกายอรชรให้ได้สถานสวง มุกดาขมวดคิ้วจ้องคนหน้านิ่งที่บัดนี้ดูจะหื่นซะเหลือเกิน แวะเสียงแหลมอีกฝ่ายกลับหัวเราะร่า พออกพอใจซะอย่างนั้น รู้ไหมคะว่าวันแรกที่เจอกันหนูแอบไม่ชอบหน้าพี่นัทด้วย นวิยาหันขวับสีหน้าดูไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน มุกดาหัวเราะคิกคักแล้วเปิดปากเล่า ก็ตอนนั้นพี่นัทเอาแต่จ้องหนู ทำหน้าเหมือนไม่ชอบหนู หนูขาดความมั่นใจไปเลย นึกว่าตัวเองแต่งตัวไม่สวย หรือมีอะไรติดบนหน้าจนต้องสะกิดถามเจ๊แมนนี่ พี่นี่นะ มองหนูแบบไม่ชอบ คนที่มีสายตาคมดุสายหน้าดิก จริงๆ วันไหน วันบวงสรวงค่ะ อ๋อ นวิยานึกออกแล้ว ไม่ใช่อย่างที่คิด วันนั้นเธอมอง เพราะมุกดาสวยสะดุดตาตั้งหาก หล่อนเซ็กซี่ขยี้ใจจนไม่อาจละสายตาได้ แต่คงเพราะจ้องนานไป อีกฝ่ายจึงคิดว่าเธอมองด้วยความไม่พอใจ ที่ไหนได้ ยายนางร้ายคนสวยสลักจิต ติดตรึงใจตั้งแต่แรกพบแล้ว พูดอย่างกับชอบหนูงั้นแหละ ก็ชอบ คะ ดวงตากลมโตขยายขึ้น จ้องมองคนพูดตาไม่กระพริบ ก็พี่ชอบหนูตั้งแต่แรก ถึงได้มอง จากนั้นใบหน้านวลก็เปลี่ยนเป็นสีเชอรี่ ไม่กล้ามองดวงตาคมอีกแล้ว เพราะมันพราวระยับไปพร้อมความรู้สึกที่เหมือนผีเสื้อโบยบินอยู่ในท้อง เอาจริงๆ ตอนนั้นกะว่าหลังเสร็จเวิร์กช็อปจะหาโอกาสทำความรู้จัก ขณะพูด นวิยาดูเก้อเขิน จนต้องยกมือเกาท้ายทอยแกรกๆ การกระทำนั้นน่ารัก น่าเอ็นดูชะมัดญาติ มุกดากระโจนเข้าไปหอมคนพี่ไปหลายฟอด น่ารักจัง หล่อนยิ้มกว้าง ยังคงหอมแก้มนวิยาไม่หยุด เดี๋ยวก็ได้โดนมากกว่าหอมหรอก พอถูกขู่เขาให้คนน้องได้แต่ส่งค้อนหากก็ยอมติดอยู่ในอ้อมกอดคนพี่ มุกดาเอนหลังซบอกนวิยานิ้วเรียวเกลี่ยไปตามแขนยาวซึมซับความรู้สึกที่ก่อเกิดในใจ แรกพบอาจรู้สึกไม่ดีแต่ครั้งสองนวิยากลับสร้างความประทับใจให้ไม่รู้ลืม แต่วันนั้นพี่นัทเท่มากเลยรู้ไหมคะตอนทุบโต๊ะแล้วหันไปมองพี่โชคนี่แบบนึกว่ามาเฟียฮ่องกง ขนาดนั้นเลย คนชมพยักหน้ารัวๆพี่โชคนี่ถึงกับหน้าเสียไปเลยตอนนั้นหนูรู้สึกแย่มากๆถึงพี่โชคไม่ได้มาสัมผัสแต่ต้องเนื้อตัวแต่การพูดแบบนั้นมันเหมือนโดนคุกคามหนูแทบร้องไห้แล้วด้วยซ้ำแต่ก็มีนางเอกขี่ม้าขาวมาช่วยไว้หนูรู้สึกดีมากๆจากที่ไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนมาเป็นประทับใจแทนกลับจากเวิร์กช็อปยังนั่ง search หาข้อมูลพี่นัทจนถึงคอนโดเลยนะคะนวิยาลูบหัวมองมุกดายิ้มยิ้ม ปากเล็กขยับเจ้ยแจ้วไปเรื่อยอดใจไม่ไหวเลยกดจูบย้ำและซ้ำไปหลายรอบจนปากอิ่มบวมชึง หนูโชคดีจังที่เจอพี่นัทหนูไม่มีอะไรดีเลยเป็นแค่นางร้ายเกรดบีชื่อเสียงก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรฐานะการศึกษาหรือแม้กระทั่งหน้าตาทางสังคมก็ไม่มี อย่าว่าตัวเองแบบนั้นสิเพราะหนูมีดีพี่ถึงได้ชอบหนูไงถึงแม้ว่า เพราะนวิยาหยุดพูดไปซะดื้อๆมุกดาจึงช้อนตามองหากแต่แววตาดูร้อยเล่ห์พิกล แม้ว่าอะไรคะ พี่จะมองแต่นมหนูก็เหอะ พี่นัท บ้าบอที่สุดหื่นจริงๆให้ตายเถอะ มุกดาแหวลั่นถึงอายแต่ก็ภูมิใจกับสัดส่วนของตนเองเนื้อแท้แม่ให้มาไม่เสริมเติมแต่งใดๆเพราะงั้นพี่ก็เลยจ้องหนูแบบนั้นไงแต่ตามันคงดูแบบตั้งใจไปหนูเลยคิดว่าพี่มองแบบไม่ชอบ ยังจะพูดอีกนะ ได้แต่สะบัดค้อนให้คนที่ชักจะเริ่มพูดไม่หยุด โอเค ไม่พูดแล้วค่ะเอาเป็นว่าพี่ล็อกเป้าเล็งหนูตั้งแต่แรกพบแล้วล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยหนูเองก็ประทับใจพี่นัทตั้งแต่วันนั้นเหมือนกันแล้วก็มาเรื่องงาน entertain นั้นด้วยถ้าไม่เจอพี่นัทหนูคงแย่ไหนจะเรื่องแม่อีกพี่นัทเหมือนแม่พระลงมาโปรดหนูเลยเหมือนนกตัวใหญ่ยักษ์ที่กางปีกให้หนูหลบฝนหลบแดดคอยดูแลปกป้องและให้ชีวิตใหม่กับหนู มุกดาคว้ามือเรียวมาทาบลงอย่างแก้มเอียงใบหน้าจุมพิตฝ่ามือด้วยความรักใคร่ นวิยาเองก็คว้ามือเล็กมาจุมพิตเช่นกัน หนูมาเป็นลมใต้ปีกให้พี่ตั้งแต่วันนี้ได้ไหม ช่วยพยุงให้นกตัวนี้อยู่รอดปลอดภัยไปจนสุดทางจะได้ไหมคะ ดวงตากลมคลอหน่วยด้วยน้ำตา มุกดาตื้นตันและดีใจที่ได้รับความรักจากคนตรงหน้า หญิงสาวพยักหน้ารัวๆ โผล่เข้ากอดนาวิยาไม่ยอมปล่อย สะอื้นให้อยู่ใต้อก มุกดาไม่เคยรู้สึกว่าตนเองมีค่ามาก่อน จนกระทั่งได้มาพบกับนาวิยา คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในยามคับขัน คนที่พร้อมกางปีกปกป้องหล่อน ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเพียงใด นาวิยาไม่ใช่คนพูดมาก หากการกระทำนั้นชัดเจนเสมอมา นางร้ายเกรดบีอย่างหล่อน จะขอใช้ทั้งชีวิตและหัวใจ ตอบแทนนางเอกมาเฟียคนนี้ตลอดไป จะรักและดูแลให้เท่ากับหรือมากกว่าที่นาวิยามอบให้ บทส่งท้าย ใต้ปีกนางเอกมาเฟีย กว่าละครจะถ่ายจบต้องใช้ระยะเวลากว่าหกเดือนกันเลยทีเดียว นักแสดงทุกคนตื่นเต้นกว่าใคร ขณะล้อมวงดูละครฉายเป็นครั้งแรก เสียงกรีดร้องดีใจดังไม่ขาดสาย แพลตฟอร์มออนไลน์มีแฮชแท็กละครติดอันดับต้นๆของวัน คนดูต่างชื่นชมฝีมือการแสดงของทุกตัวละคร โดยเฉพาะมุกดาที่เล่นได้ร้ายจนมีคนขู่ให้ระวังเปลือกทุเรียนไว้ให้ดีๆ เรตติ้งเป็นที่น่าพอใจแม้เพิ่งฉายครั้งแรก พระเอกนางเอกรวมไปถึงนางร้าย เดินสายโปรโมทละครตามรายการโทรทัศน์และสถานีวิทยุ ตามที่ผู้ใหญ่จัดสรร กระแสคู่จิ้นพระนางแทบไม่มี เพราะคนส่วนใหญ่ต่างรู้ว่านางเอกและนางร้ายตกหลุมรักกันในกองถ่าย มีรูปหลุดว่าทั้งสองไปเที่ยว ทั้งกอดและหอมกัน ไม่อายพื้นพสุธาและท้องฟ้า ยิ่งทำให้แฟนคลับทั้งสอง ชอบอกชอบใจ ปลื้มปริ่มไปตามๆกัน เรตติ้งยิ่งดีวันดีคืน เพราะคนรอฉากนางเอกและนางร้าย ปะฉะดะกัน แม้ในละครจะด่ากราดสาดเสียเทเสีย แต่ชีวิตจริงทั้งสองหวานแหวว จนคนรอบข้างหมั่นไส้ โดยเฉพาะเจแมนนี่ อาทิตย์หน้าละครเรื่องใหม่ที่นาวิยาและมุกดารับเล่นจะเปิดกล้องแล้ว โดยในเรื่องนาวิยาเล่นเป็นลูกสาวเจ้าขุนมูลนาย ที่ตกหลุมรักนางทาสในเรือนเบี้ย เรียกได้ว่ากระแสแรงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตั้งแต่ปล่อยภาพ fitting ละครออกไป แฟนๆต่างเฝ้ารอการแสดงของคนทั้งคู่ ช่องแทบไม่ต้องใช้งบในการโปรโมทเลย เพราะทั้งสองมีฐานแฟนคลับแน่นหนา พร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว วันนี้นาวิยาจึงเอ่ยชวนแฟนสาวให้มาลองซักซ้อมบทละครกันก่อนเข้าฉากจริง หากคนน้องรู้ดีว่านั่นคือข้ออ้างของคนขี้หื่น เนื่องจากช่วงนี้ทั้งสองคนทำงานหนักจึงไม่ค่อยได้เจอกัน ว้าย กระเป๋ายังวางไม่ดีก็ถูกคนพี่พาเข้าห้องเชือดซะแล้ว มุกดาดิ้นขลุกขลักพอเป็นพิธี หากจริงแท้หล่อนเองก็คิดถึงไอร้อนของนวิยาด้วยเช่นกัน แขนสลาวคล้องเข้าที่คอ ขณะที่ปากทั้งสองดูดกลืนสัมผัสกัน ลมหายใจขาดห่วง ผละหายกอบเก็บอากาศ ก่อนจูบซับย้ำรักกันแนบชิด มุกดาครางเสียงหลง พร่ำเรียกชื่อนวิยาไม่ขาดปาก ยิ่งปากร้อนไล่ลามจูบซับบริเวณเนื้อหวาน หล่อนยิ่งสะท้าน กรีดร้องบ้าคลั่ง ทั้งผลักไสและดุนดันให้เข้าหา จนความรู้สึกแตกพร่ากระจัดกระจาย ลอยละลิ้วไปทั่วห้อง มุกดาไม่ปฏิเสธว่าชอบอยู่ใต้ร่างของนาวิยา มันทั้งอบอุ่นและเร่าร้อนในเวลาเดียวกัน ลำแขนยาวยังคงเป็นปีก คอยปกคลุมคุ้มครองหล่อนเสมอมา จากนี้หล่อนจะเป็นนางร้ายที่อยู่ใต้ปีกนางเอกมาเฟียอย่างนาวิยาตลอดไป หนูรักพี่นัทนะคะ มุกดาละล้ำละลักบอกเมื่อลมหายใจติดขัดขึ้นมาอีกรอบ นวิยายิ้มตาเยิ้ม พรมจูบไปทั่วดวงหน้าหวาน ลำคอขาวผ่องและลาดไหล่เนียน พี่ก็รักหนู นางร้ายคนสวยของพี่ จบบริบูรณ์